ฟาร์มกองอื่นเลยนะกลับมาถึงอะน้องเดือนเห็นเปล่า
อ่า
มิกครับมิก
แต่อีกคงอีกนานอ่ะ
เบียร์ลอง
ล่อมาสองแนวตอนนี้น้องเดือนของน้องเดือนอะ
เออเอาไปเลย
ฮิวครับฮิวหนะครับ
หิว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 
ทำไมมันไม่แดงวะ ไม่ติดสหายอ่ะ
พี่ท็อปพี่วีกลับมาเล่นเหรอหรือว่าไงเห็นแกเข้าดิสมาวันนี้
ใช่ เล่นเล่นโน
นิโกะเบบี้
ไอสัตว์ไม่ทัน
แล้วเมีย แกไม่ว่าเหรอวะ
เดินโยกไปเลยกูอะ
โอ้โหไปวิ่งเลย
ดู
วิ่งทำไมอะ
ว้าย
ดูเดี๋ยวพี่ไปเปิดจีอะไรดูดิไม่มีใครให้ตีเลย
ปัง ปัง
อ๋อมอยังมีนี่ว่ะ
เอาปั้นเล็กเนี่ย เครียดหน้าร้านวะ
ไปดันดีวะดันดีวะ วิ่งละวิ่งละ
ไหนล่ะ ตามอยู่ตามอยู่
ไป
ดันดิดันดิดันดิ
เฮ้ยธนูธนู
ตามอยู่
ปัง ปังปัง
ตามอยู่พี่โนโฮก่อนโนโฮก่อน สวยพี่ไอเหงียนไอเหงียน
ไอ้สัตว์กูโดน
หัวใจ
กินดีบัฟว่ะธนูเกิดธนูเกิด
แล้ว
โอ้
ปังร่วง
โดนดีบัฟว่ะ
หมดดง
กูกดไม่ทันเลยเมื่อกี้มั่วไปเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
พวกก็ตีปั้นใหญ่กันใหญ่เลย
ร่วง
อยู่ไหนกัน จบปั้นใหญ่เหรอ
สวย
ไม่มันมีคนตีอ่ะ
เอาไงอ่ะอุ้ยธนูธนูเกิดกลาง
ไปแล้วเหรอ
เงี้ยนะ ตามอยู่อมตามอยู่
โอ้
ล้มแล้ว
ล้มยัง
ล้มแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
ล้มแล้ว
ยังอยู่ผมเอาไม่ได้
ผมล้มแล้วแต่เขายังอยู่
เตะหน้ามัน
นั่นเดี๋ยว
<laughs>
โค
ผมล้มแล้ว
ล้มแล้วเขาไม่ผมมึงเล่นงี้
สวย สวย แดดดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้เตะหน้ามันเตะหน้ามันไอ้สัตว์
ดึงพี่เหงียน เอ้ย นิโก้เบบี้นี่ว่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
ปัง
เฮ้ยขอ
โอ้
ปัง ไหนมาให้กู finish สิไอ้สัตว์ โอ้จบแล้ว
เออถ้าแตกห้าเนี่ยอยากโอ้ยพี่จิตใจด้วยหมดแล้วพี่มันอยู่แป๊บเดียว
แตกห้าหมดยังวะ
มันน่าจะแบบเก็บแล้วแบบไปต่อยได้เลยนะแบบไม่ต้องแบบมีเวลาหาย <chuckles>
โอ้โหไอ้เหี้ย
เออใช่แล้วเราเก็บปุ๊บโป้ง
อืมเหมือนกับเก็บคูณฮันอะไรอย่างเงี้ย
นะวิ่งไปพร้อมเลยลากหมัดมาจากวัดหลวงพ่อโสธรน่ะหวดเลย
แหลมสิงแหลมสิง
<laughs>
หมัดกูพร้อมลาก
ของของฮันมันอยู่ตลอดใช่ปะ
ใช่ ขอให้มันติดอ่ะมันมีโอกาสติดกับไม่ติดไง ผมเน้นเตะอย่างเดียวเตะห้าเลยแล้วก็ไปฟินิช
เข้าเป้าเข้าเป้าเข้าเป้าติ๊กต็อกมามา
เตะ
เข้าเข้าไป
มามา
เตะสลับแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
ไปไป
ตึงตึงแรง
แล้วก็มันจะมีเตะแบบเตะขาเท่อยู่นะ
ปังปัง
เออเตะตัดขาของทั้ง
เออเตะตัดขาอุ๊ยโอ้โหยดงหมอ
จริง
เฮ้ย
เรียบร้อยเฮียฮอกอายเหมาเลี่ยม โหสามตัวเมื่อกี้หวานเจี๊ยบ
เตะมัน
เดี๋ยว
มิดพี่ซอนไม่ต้องละ
ไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ยเมใจเมใจเมใจโอ้โหไม่ทันแล้วอะ
ทีนี้ มาตาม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 
ตามตามเลยตามเลยผมไม่มีวิ่งว่ะ
มามามา
ไหนไหน โอ้ยพี่2,000 นี่แย่กูชอบ
ป่าไผ่ป่าไผ่ป่าไผ่
โอ้โห
ชิบหาย
เอ้าตัวแม่งบั๊กว่ะ
ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ปัง
ตัวมันบั๊กว่ะพี่ซอน
โอ้โหวิ่งยาวเลยตัวเบบี้
ผมไป
โหแดงหมดแดงหมดแล้วแดงหมดแล้ว
หมอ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 
โอ้กูตาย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 เชี่ยโดนยิงโดนยิง
ตายหมด
กลับไปดีปั้นดีกว่าไม่ใช่ทางในบ้าน
อุ้ย เกิดนอกเกิดนอกเกิดนอกเยอะ
ตามอยู่ตามอยู่โอม
โอ้โห
รอด้วยรอด้วย
โอ้โหโดนโอโหตอก สามตัวเกิดนอก
ทิ้งมาแล้ว
ปังโอ้โหไอสัตว์มันพิษหายก่อน จะไป finish ท่านหน่อยแดงหมดเลย
เอาแดงก่อน อยู่บ้านเลย
นะอิฟอิฟอิฟ
โอ้โหแล้วก็ตัวเบบี้ยิงตายแบบ
เร็วเร็วหิวหิวหิว
พี่เหงียนเพลินเลยนะพี่เหงียน้
เอ ยเอ้ย หมัดเวลสองแดดไปดิ finish แม่งให้แตกเจอหมัดเวลสองกู
โอ้โหไอ้เฮียนิโกะเบบี้แม่งเนียนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูใส่หมัดเวลสองต่อยมันอะ
เต็มเลย
<laughs> หมัดแดงด้วย
เอาเลยยัง
โหยนักมวยเรา
จะแดงแล้ว
วิ่งแข่งกันเปล่าผม
วางแม่วาง
มาดิผมแดงแล้วอะไปก่อนละกัน
อ้าวเฮ้ยอะไรวะ รอก่อนดิ
ขออนุญาตไปก่อนละกัน นิโกะเบบี้เหรอ
มาแดงแล้ว
นิโกะเบบี
ผมงัดมันทีเดียวแตกไปแล้ววิ่งแล้ว
้
วิ่งแล้ว
โอ้ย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 โอ้โห
อุ้ยเพียบเลยวงแดงเพียบเลยฮุกมา
เฮีย เลี้ยวก่อนกู
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนพี่
มา ปัง
อย่า
ไอ้เหี้ยกูวิ่งก่อน
นึกว่าจะบวก
ไอ้สัตว์
หมอมันเกาะ
โอม
เลี้ยวก่อน
กูไปคนเดียว
มาไปพร้อมกันเร็วสองเปิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ผมตาย
มันมาแล้วมันมาแล้ว สวยครับ เพเลตอุ้ยต่องยืนโอ้โหต่องยืนชิวจัดเลยวะ
อ่ะ ปังงั้นหน้ามันแตกหมด กูได้ไปงัดทีเดียวแค่นั้นแหละ แดดหมอมัน
หมอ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 
เฮ้ยพินพินพิน มิโกะ
ไม่ใจไม่ใจไม่ใจอยู่กระถางทูบ
ไหนพี่กระถางไหนอะ
นี่เรา
โอ้ยังอีก30,000
โผล่มาดิ โผล่มาดิ โอ้โหเฮ้ย combo ใหม่เลยกู
ไม่ใช
เฮ้ย
่
นี่ไง มา ปั๊บ finish ตั้มตั้มไอ้สัตว์
เอาอยู่กับต๋อง
เอาตรงไหน
อยู่กับไอ้ต๋อง
finish ตั้มตั้ม
finish
ตั้ม finish ปังปัง
<chuckles> เจอหมัด 3,000 บวกเข้าไป
ปัง finish โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตกก่อนไอ้สัตว์
Finish โอ้ยแตก <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยมิโกะมิโกะ สวยเฮ้ยไม่ใจมันมา วงฟ้าป่ะวงฟ้า
ไป
เกิดแล้วผมเกิดแล้วผมได้แล้ว
ตามอยู่
เอาดิ
คิดแล้ว
finish
Finish เลย
ปังปังเอ
<chuckles>
อ
ตัวมันอยู่ไหนวะบัฟ
เฮ้ยมันอยู่เกิดข้างนอกเกิดข้างนอก
พี่ท็อปตามอยู่ตามอยู่
ตามอยู่
โนโฮโนโฮ
หมดเลยวะ
โอ้โหเหี้ยกู
นี่ไงยืนหิวไว้ตรงนี้ เปิดแสงเขียวดูยากจัด
เฮ้ยบันไดบันได ละระบาย
โอ้โห
finish ปังปังล่วง ต่อยหน้ามัน
โอ้โหโดนละระบายสวน
ปัง finish ปังไอสัตว์ล่วงหมดเป็นไงล่ะเดือน งานหน้ามันแล้วก็ finish ตั้มตั้ม
แตก
แตกหมด
เออ
สัตว์ไงล่ะโหดเปล่า
เออพี่ถังเห็นนะพี่ถัง
finish ปังปัง
โอ้ย
โอ้ยเฮียเอ้ย โอ้นี่ขนาดเล่นหมัดไม่เป็นนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ไม่รอดถอยมาถอยมาถอยมา
ไป
โหดขนาดนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
finish finish เออสวย
สวย
โอ้โหมาแล้ว
หมอก่อนแหละ โนโฮก่อนโนโฮก่อนดีกว่าโนโฮก่อน
finish เออสวย
โอ้โหบัฟเต็มหัวเลยกู
งัดพร้อมกัน
โหไหล
หลุมหมด
ไหลไวเลยนะ <chuckles> ไหลไวเลยนะ
เกิดไอ้เหี้ยตายหมดวะไม่ถึกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หายหมดแดงหมดไม่มีอะไรเลยไปจะตายก่อนอันดับแรก <chuckles> พีชีพ
ไปตายกัน
แค่ ท่าเตะนี่แม่งโคตรเท่เลยเตะแบบ
<chuckles> โอ้
เฮ้ย
มีชีพ
ไหนวะ
มีชีพอย่างไว
เตะสลับอะ
ปังปัง
เฮ้ยเกือบแล้ว
โอ้โหเหี้ยกูแดงหมดเฉยๆแต่กูมีแดงมึงแตกแล้วงั้นนาเมื่อกี้
เออแตก
เหงียนเหงียนเหงียน
ไอ้นี่มันเปิดตัวตีกล่องวะเนี่ยวันหน้าเนี่ย เปิดกล่องตีบอสไอ้นี่วะเนี่ย
เร็วเร็วเกิดหมอหิว
ไอ้กูเบบี้แล้ว
รับก่อนเฮ้ย
ฮิวไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบ้านบ้านบ้าน
หมอพี่ซอนฮิวตรง
มันตีไม่ได้ตีไม่ได้
อ๋อ หมอพี่ซอนคนละ
แอบไว้แอบไว้
แดดมันไว้อย่างเงี้ยนะเออแดดให้มันเอ๋ยอย่างเงี้ยเอาดิ
ตีด้วย เออ <laughs> ไม่ต้องตีไม่ต้องตี <chuckles> ไอ้สัส
แต่มันหัวร้อนเลย
<laughs>
เหี้ย
ใครตีไกลมาตีมันดิ
<chuckles> ให้คนอื่นมาฆ่าใช่ไหมคนอื่นมา
ล็อกไว้ขนาดสัก3 นาที
นี่ไงเล่าไอ้สัตว์ตีหมู ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> โคตรเกลียดแล้วมันไม่ยิงสวนด้วยนะ
เล่นตรงไหนเล่นเลย
มันยิงไม่ได้
ถังเปิดดิเปิดดิ
<chuckles> ทำอะไรไม่ได้
ไหนวะไปไหนแล้ววะเฮ้ย นี่ไงไม่ใจ โดนกู โดนกู finish ปังปัง
แตกแตกยิงธนูมาอีกตัวแล้วดู
ปังปัง
เฮียแบบพิน
เอาไงแดดหน้าแหกไปดิ มานี่เหรอ finish ปัง finish ไอ้เหี้ยวิ่งหนีก่อน
<laughs> โอ้โห หมัดเยอะเหมือนกันนะ
ดู
อย่าเลย
บอกเลยว่าโคตรหมัด
หมัดเยอะเกิน
ดูดิโดนจับแบบโดนจับไว้
มา ไม่ใจเหรอ
ต้องวิ่งไปป่าเผื่อแล้วเนี่ย
โอ้มันวิ่ง มันจะจู้กว่ามันจะไปจู้กว่า มาโดนกูโดนกู ปั๊บ
<chuckles>
เรียบร้อย
มาแล้ว
นี่ไงเล่างัดหน้าแหกไว้
ไอ้หัวใจหัวใจ
หัวใจ หัวใจ
<chuckles> เตะปากแตก <chuckles>
วิ่งมาทำไม
อุ้ยเพียบเลยตรงนั้น
หมอหมอใครถึงก่อน
เร็วเร็วเร็ว
<chuckles>
โอ้โห
ไอสัตว์
โอ้ไม่เข้า
โนโฮเข้าบ้านเหรอ
อืม เหงียนเหงียนเหงียน
จับไว้พี่ถังจับไว้
มาจ่ายมาจ่ายก่อน
ไม่ใจไม่ใจ
เอา
โอ้ยแดดไม่ถึงไอ้เหี้ยเอ้ย
สู้มันเดี๋ยวมันเข้าหมอ
มึงโดนกูแน่ไม่ใจมึงไปจุกตรงไหน
โอ้ยลิ้นอย่าตีหมอตายนะ
ไปมอบกับชิโน
โอ้ย
โอ้
บิเหรอ
ไว้ไม่พิษหน่อยวะเพื่อนเรียบร้อยโนโฮเก็บหมอหมดเลยนะ
ไม่ใจจับให้จับให้
แดดแดดแดด
จับ ปัง
ใจเก็บหน่อไม้เลย
กระโดดเตะ หน้าสั่นไปดิสัตว์โดนรองเท้าบูทกู โดนอีเปิมทรงพลังรู้จักปะ
ผมแบบ <chuckles> เจอช้างดาว <chuckles>
อีเปิมทรงพลังรองเท้าไม่ใส่ด้วย
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ตรงกลางเต็มเลยเมใจเรือมาเงี้ยไอ้เงี้ยนะหัวใจ
ไอ้เหี้ยกูแดดมัน
ถอยหลัง
เต็มเต็มเต็มมากลางมากลางตรงปั้นเรากลาง
กำลังไป ไปแล้ว
ไปแล้วเข้าบ่อแล้ว
ไม่ไปเตะปุ้งรวบ
หัวใจ
ลงก่อน
อุ้ย
ปึ้งปึ้งฟินิชมันเออสวย
ในใจพี่ซอน
ตรงนู้นตรงนู้น
ปากแตกเออ
แล้ว
เตะปากแตก
<chuckles>
นี่ในเงี้ยโน้มเห็นไหม
เหงียนดิเหงียนเตะปากไอ้เหงียนดิ
ตามอยู่ไม่มีวิ่ง
<chuckles>
<laughs>
เหมือน
เหมือน
ไหน
นี่โน
โนโฮโนโฮ
โนโนโน
โนโน
พี่จับ
จัง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย
ไว้ จับ โอ้ยเฮียนี่เราโอ้โหควบคุมโทสะเรียบร้อย
มีโกมีโกนรกแดง <chuckles>
เตะ
ควบคุมโทสะไปกลับบ้านกู
ปาก เฮ้ยเมโกะไหมพี่ ฟินิช
<chuckles>
หมอหมอฮิวบ้านหน่อยนะพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยหมอกูแตก ใจร้ายกับน้องกูจังเลย
ขอหมอบ้านหน่อย
เตะปากมันเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว หมอฮิวสาวแดงก่อนแป๊บหนึ่ง บัก
คนล้มข้าง
ไอ้เหี้ยโน ไอ้เหี้ยโน อย่าปาดออกอย่าปาดออก
อย่าลุกช่วยกันนะ
แต้มติ่ง
ปึ้ง เตะปากไปทีนึง อุ้ยขนาดเล่นไม่เป็นแล้วเนี่ย
โอ้ 40ตัวแล้วว่ะ
<laughs> เล่นไม่เป็นแล้วเนี่ยเดือน <laughs> เล่นไม่เป็นอ่ะ มาโอมวิ่งแข่งเปล่า
แดงแล้วแดงแล้ว
ไป
ผมไม่มีวิ่งไง
<laughs> มาแล้วผมพร้อมเตะปากแล้วเอาดิมา โอ้ยเฮียมัน
นี่ก่อน
หลุด
วิ่งมา
เบ้เบ้
หลุด โอ้โหตีนเต็มเลย
ปังปังล่วงหนึ่ง ปังฟินิช ปังปังเก็บหมด โดนกู ปัง
ฟินิช
อึม
เออเอ้ยไม่แตกว่ะ
อึมอึม
มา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 
เตะตลับแตกหมดดิ
แตกแล้วแตกแล้ว
ไม่ใจ
เก็บสแต็กหน่อยดิ
ไม่ใจ แดดดิแดดดิ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แดดดิ
มันลดระยะได้ดูดิโคตรดีเลย
เออ เออ
เหงียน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  โนโฮโนโฮเกิด
เตะมัน
เฮ้ย
เตะมัน
ไม่แตกอ๋อเลือดเยอะดีกว่า
โอ้ยเบื่อมันซูมอ่ะทำไมมันต้องซูมอ่ะ
เออ
ไอ้เนี่ย เกินนอกแล้วเกินนอกอ่ะ
โห
โอ้
อ่านเต็มเลยวะ
ย เฮ้ยระบายเฮ้ย
หัวใจหัวใจไปแล้ว
ไม่ได้
ซอนยืนไว้โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย
ปุ้ง
บวก 12 นี่
ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าต่อยแรงว่ะกูต่อยธรรมดาเมื่อกี้ เสียวท้อน
เหนียนไอ้เหี้ย เหี้ยหมอตาย
แข่ง
มีใครมาปะมีใครมาเป็นเหยื่อให้ฟินิชปะ
ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ้งปึ้ง
ดีไป
ไม่เข้าดบอยู่
เมใจเมใจ
ไอสัตว์เอ้ยตายเหมือนกันเดือนเฮ้ย
โอ้โห
นี่ไงฟินิช
โอ้ยโนโฮวะ
ไงฟินิชเลย
ปึ้งปึ้ง
เออ
เออ จับมันโอ้โหเล่นไม่เป็น วะ
Nobody no นิโคนิโค วิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวแบบบี้
เฮ้ยเฮ้ย มีเหยื่อปะ
โนโฮโนโฮ
นี่ไง
ธนูธนู
ปั๊บฟินิชปังปังเตะ
เร็วเร็ว โอ้ไอ้นั่นหมดแล้ว
โอ้โดนโนตอก
อืม
ไอ้เหยียนโดนแทง
ปังปัง
ไอ้เหยียนโดนลิ้น
ปังปัง
ครับ อืม
เล่นมันมาก
ผมหมุดเลย โอเคมาจาก
กูไม่แดดเดี๋ยวพุ่งเข้าบ่อฮะ
ติดติดเจ้า
ไม่เอาเดี๋ยวพุ่งเข้าบ่อ เอาได้สักทีก็ดี
อุ้ย
อืม
เมใจในบ้าน
ปัง ปัง
แต่ว่า
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เออ finish
โอ้โหเมใจ
ปึ้งปึ้งโอ้โหเก็บ 4อีสปอร์ต
สัตว์
finish มันโอ้โห เข้มบ้าเดือนพี่โคตรเข้ม
เก็บสี่สปอร์ต
<laughs>
เก็บสี่